นี่ครับ
ที่นี่ครับ
ดูขุนคุณตาลุกเลย
ที่นี่
อืม อ่านะครับมาแล้วมาแล้วคุณตาปล่อยหมดไม่มีกั๊กที่คลิปบอกสูตรหวยนะครับเนาะ
งวดนี้
โอ้ยวันนั้นบอกเรานะหนึ่งเก้าหรือเจ็ดเก้าก็ได้วันนั้น ใครกลับไปดูย้อนคลิปด้วยครับคลิปที่มีหน้าปกที่เขียนว่า คุณตาวัยแปดสิบ บอกสูตรซื้อหวย บ่อยบนเปลือกไม่มีกั๊ก ไหนคุณยาย
วันนี้
ได้ยินว่าออกไปซื้อได้เลยเลยครับเก้าหนึ่ง โอ้โหหัวเราะหัวเราะ หัวเราะหัวเราะอืมใส่
วันนี้
ผลไม้เก้าอย่างเนาะน้ำแกงนะครับแล้วก็น้ำเปล่ามาแก้บนนะครับได้บนเอาไว้ใช่ไหมครับนี่
ก็ ว่าถ้าหนู
วันนี้จำไม่ได้ท่านให้ตัวไหนไม่รู้
มีโชคหนูจะกลับมากราบปู่อีก
อ้าว
ผลไม้ก็แค่นั้น
ครับอืม ครับ
วันนี้เจ็ดเลย วันนี้เหรอ วันนี้
คุณตาว่าไงเอ้า มีเลขตรงกับอาจารย์ไหมนุ่นดีกว่านุ่นดีกว่า
วันนี้สองมา
ฮะ
มาสอง
เอา สูตรสูตรสูตร
วันนี้ อาจารย์ได้ตัวไหนมาเอาจับใส่รถ
เอา เอาสองใส่เลย
ครับ
โอ
เงิน้วันนี้นะมั่นใจ
เมื่อวานน้องไอดินเทวดาน้อยมาจากชลบุรีก็บอกเจ็ดสอง
ไม่รู้อะ
ใช่
ไม่รู้แต่ว่าผมชอบสอง
อืม
ถ้าอาจารย์ให้ตัวไหนมาจับใส่เลย
ครับ
<laughs> วันนี้นะ
เอานะครับงวดนี้มีเจ็ดมีสองนะครับเด้อเมื่อวานน้องไอดินมาจากชลบุรี
โอ้
เดินมาบอกผมเลย
โอ้เอ้าทำไมชอบมัน
เลขออกเจ็ดสองว่ะ
ชอบเหมือนผมเลย
โอ้โห
ชอบเหมือนกันเลยนะ
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
ปู่จะให้เนี่ยมีปู่เนี่ยให้
เจ็ดสอง ฟันธง
ฟันตรงนะ
ฟันธงเนี่ยเอาฟันธงด้วยฟันธงด้วยงวดนี้
เอาจริงๆนะ เออ ถ้าถ้าหลวงปู่ให้เจ็ดมันต้องสอง
เอานะครับนะครับ ถ้า
เอาเลย
ปู่ให้เจ็ด ต้องมีสองมาแน่นอน
ต้องมีสองแน่นอน
นะคุณตาชื่ออะไรวันนั้นไม่ได้สัมภาษณ์ไม่จบเลยคุณตาชื่อ
<laughs>
วันนี้ต้องจบนะวันนี้ต้องจบจะพาลุงหนีไปไหนจะพาตาหนีไปไหนนะ
ถามถาม อย่าให้บอกชื่อแต่เขาเห็นหน้าเขารู้จักหมด
เออ
ชื่ออะไรตาตาชื่ออะไร
ทวี
ทวีนี่คุณตาทวี
ทวี ทวี
ไม่ขอดูบัตรจ้ะ
นะครับเชิญ เมื่อไม่เอาไม่เป็นไรเอาแค่ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นเผื่อจะมีคนตามต่อเนาะ งวดนี้ให้มาแล้วเลยครับเด้อ งวดก่อนนั้น ให้ หนึ่งเก้าเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยผมจำได้ไม่ผิดนะครับในทริปนั้นนะครับแล้วก็ออกทั้งสามตัวเลย
ครับ ครับ ใช่ ออก <laughs> ออกทั้งบนทั้งล่างเลย
นะ นะครับนี่เนี่ย
วันนี้ชอบสอง ชอบสองชอบ
ชอบสอง ได้มาจากไหนเอาได้มาจากไหน
มันมันยังไงล่ะมันมันมัน
เป็นยังไง
ทุกงวด ถ้าผมเก่งแล้วมันไม่ค่อยผิดอ่ะ
นะ
แต่ตัวเดียวนะแต่สองตัวนี่มันมันก็มาหาตั้งปู่ปู่ให้มาแล้วก็จับ
อ๋อ จับใส่ไปเนาะ
เออเมื่อกี้งวดแล้วผมได้มันวันได้หนึ่งมาปู่ห้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
อืม อาจารย์ให้เจ็ดนะคุณตาทวีให้สอง
ให้สอง
เอานะครับให้สอง จุดเลขธูปไหมวันนี้จุดธูปไหมคุณแม่จุดธูปไหมครับคุณแม่จุดธูปไหม
มันไม่ไม่ไม่เคยได้จุดนะครับเพราะว่ามาท่านจะตามไปไปหาเองเลย
จุดธูปตัวเลขนะ อืมไปบอกเองเลย
ครับ
เอา
ไม่ไม่อยากจุด
ไม่อยากจุดไม่อยากจุดเอาเอาเลขของเราเลยแล้วก็ใส่กับเลขอาจารย์เนี่ยเนาะ
ใจกับ จุด
มั่นใจ
มีหลอดไหมครับ
สอง
สอง
ถ้า
นะ
สองมั่นใจ
ไม่มีหลอดในกล่องนี่ดี
ใส่กับเลขปูอีกเป็นเจ็ดสองไปเลยเนาะสองเจ็ดเลยเนาะ
ครับ
เอานะครับงวดนี้มาแล้วเด้อครับเด้อ
วันนี้มามางวดนี้
พี่เดี๋ยวพี่ยกนี้
งวดที่แล้วไหนยินว่าคุณแม่ออกไปหยิบเอาเลยใช่ไหมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เก้า
กี่ใบนะครับ
อืมมันแรงเดี๋ยวไปเปิดตรง
ห้าใบ
ห้าใบโอ
โน้นก็ได้
มันมีแค่นั้น
้ มันมีแค่นั้นมันมีแค่นั้นด้วย นี่นะครับถ้าเราศรัทธาเนาะ
งูเข้าบ้านงูใหญ่เข้าบ้านก็เลยเก้าเจ็ด
งูใหญ่เข้าบ้านอีกอันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหม
โอ้ยงวดที่แล้ว
ไม่ได้ฝัน
เข้าแล้วค่อยมานี่
โอ
ตกไปไม่เคย้ซื้อตั้งแต่สักทีก็ซื้อเขา
อืม
<laughs> ย่าบอก ไปถึงบ้านงูงูสิงตัวบักย่า
งูใหญ่เข้าบ้าน ยาวเลย
ไปมาบ้าน ถ้าถ้าตัวนี้มาหวยมันจะออกเก้าเจ็ด
อืม อืม
เปี้ยเลยออกมาโอ้เต่าเจ็ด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  อันมา
งูนี้เข้าไหมเนาะงูตัวนี้
ยังไม่มียังไม่เห็น
โอ้ เห็นงูไม่ได้ไม่ได้ความฝันนะงูเลื้อยเข้าบ้าน แต่
ที่บ้านก็มี ท่านเหมือนกันไปไว้ไฟมีนี่แหละพญานาค
อืม
สองสามพุทธ
ท่านเคยมาเข้าฝันค่ะ
ฝันว่า
ตามไป ถึงมีที่รูปท่านที่บ้าน
ตามไปเข้าฝันเลยก็
อืม
ให้ไปหาที่อุบลไม่ไม่ที่อุบลที่อุบล
ปู่องค์ดำเนี่ยนะ ที่อุบล
ค่ะ มาเป็นคนนะมาในความฝันมาเป็นคน
อยู่บนอยู่อะไร
เป็นคนคนครึ่งคนมาเลย
อยู่นั่นก็นั่นก็มีได้อยู่
พอ ตามไปไหว้
ที่บนมังสาหารก็ดี
หน้าขึ้น
ครับ
ร้องก้างเลยแม่จำหน้าท่านได้
โอ้ตกใจเลยเนาะ
ที่นี่เพิ่งมาครั้งแรกเลยคิดเอาหนึ่งมาหาอาจารย์ดอก
แต่ที่จริงนั้นไปอุบลแต่ก่อนเดือนละสองครั้ง
อืม อืมครับ
ถ้าไปถ้าไม่นอนด้วยกางเกงซื้อไปใหม่ๆขาดเลยทูบล้มใส่
คุณตานี่นะ
จุดรวม จุดรวมคือตรงนี้
ว่าจะ
ที่อื่นไม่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 เท่าไหร่
อืม
ที่นี่
ที่นี่สุดเนาะ โอ้โหขนลุกเลยครับโอ้โห
ที่นี่ นะ
โอ้โหขนลุกเลยครับดูดิ นี่ครับ
ที่นี่ครับที่นี่
ดูขนคุณตาลุกเลย
ที่นี่ครับ
อืม มามาถึงปุ๊บบอกเลยสองมาแน่นอน
ที่นี่เลย ที่นี่
อืมนี่นี่นี่ครับ
ที่นี่
อ่ะเชิญครับไปก่อนเด้อ
หมดบริเวณนี่คือ
บริวารแกเนาะ
จุดนี้
อืม เราคุณตาครอบครัวไหว้ก่อนเนาะ แล้วก็พาดต่อ แม่นสุดวันนี้ก็งวดนี้มาให้ สองนะครับเด้อเอาไปใส่กับเลขเจ็ดอาจารย์ก็เป็นเจ็ดสองครับ ตาเปิดนี้ก็ได้ครับ เปิดผลไม้ตานี่ เลขทูบ เลขทูบเนี่ยทูบเลขทูบเลขครับ อ่าคุณตา ว่าจะไม่จุดแล้วนะเอาลองดูซิว่าจะมีเลขเจ็ดกับเลขสองไหม้
เอ ยขอสงสารขอตามตัวตรงๆลูกหลานเดี๋ยวมาสอบ สาธุ
สาธุสาธุเอาเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขทูบกัน คุณนุ้นให้คนนี้ซื้อนะครับ คุณยายเป็นคนซื้อ
แม่ เป็นคน แปลก ไปตลาดเฉยๆว่าออกสี่หก เพื่อนยืนยันแม่ว่าไปก่อนพอดีพระ ลงสามร้อยโยม ซื้อหวยเป็นว่าเมียงมันสันมันหยอกคน
อืม
ซื้อสี่หกแต่โยมอาตมาซื้อพ่อแล้ว
ดู งวดที่สี่หกกันนะ
งวดสี่สี่หก
โอ้ วาสนาวาสนา
ส่วนมากฉันไม่ค่อยฟันไม่ค่อยอะไรหรอกมันจะเป็นด้วยตัวเอง
บอกเอง มันงวดไหนจะออกจะรู้เลย
แต่มาอย่างเงี้ยจะทาแป้งสูตรอะไรก็ไม่นั่น
อืม
พระเพิ่นจะให้ตามไปเลย
ครับ
อืมเอาเอา นะครับก็เป็นแนวทางนะครับ
เออเป็นแนวทาง
แนวทางแนว
สองชุดไม่รู้จะโดนชุดไหน
อ่ะ
สองชุดเนี่ยต้องโดนชุดนึง
ต้อง
ระหว่างระหว่างตัวเจ็ดสองกับ ตัวนี้แหละ
ฟันธง
เออเราจะเอาตัวไหนเราชุดไหนกันนะ
อ่า เอา
ฉันถือหนึ่งมาอย่างเดียวนะ
หนึ่งมาอย่างเดียวคุณแม่ถือมันหนึ่งมาอย่างเดียว
เรียกมาใส่ของอาจารย์ดอตตี้
ใส่เก้าโอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี่นี่นี่ทูบอันนี้บูชามาจาก บูชาองค์ปู่ เอา เอานี่ดีกว่างั้น
คนนี้ไม่เคยจุดที่
มามาเลยเดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่สวยครับโอ้โหนี่ตรงเป๊ะเลยครับ
เจ้าแม่กวนอิมที่บ้านก็นั่นไง
นี่หนึ่งข้างบน
ได้สี่หกว่ามันไม่สวยมันออกสี่หกวันนั้นจนหัวหรอ
อุ้ย
แล้ววันเนี้ยตัว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไง
มีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ย
นั่นเนี่ยหนึ่งศูนย์ห้า
มีหนึ่งด้วยมีหนึ่งด้วย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อันนั้นของอันนั้นของลูกเขยป่ะเฮ้ยอันนั้นของลูก อันนั้นของลูกชาย อันนี้ใครอันนี้ของลูกสะใภ้
ครับ
เอาแล้ว คุณตาเชื่อใคร
โอ้นั่นออกแล้วน่ะ
คุณตาเชื่อใคร
เชื่อทั้งสองคนหมดแล้ว
อ๋อไม่เชื่อเขาไม่ได้เนอะ
มันต้องซื้อทั้งสองตัว มันต้องซื้อทั้งสองอย่างเลยครับผมซื้อสามอย่างเลยนะ
อุ้ยนี่ของลูกสะใภ้เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่อันนี้ของลูกสะใภ้นะครับ
ต้องต้องซื้อผมในใจผมนะผมจะซื้อเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าตัวนั้นน่ะ
ศูนย์ห้าอ้าว
แล้วเหลือตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันให้สามชุดตัวนั้น
อุ้ยดูครับดูครับ
กินข้าวคำเดียวไม่อิ่มเนี่ยมันต้อง
เนาะต้องสองคำเนาะ
อย่างน้อยต้องสามชุดเลยซื้อมันต้องออกชุดนึงแหละแต่
เอาไม่เห็นหรือ
เอาแล้วเอาแล้วเอา
ชุดไหน
เข้ามาดู
แล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
นั่นนะเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ
คุณตา คุณตาจะเชื่อลูกชายหรือลูกสะใภ้เอา
นี่ตรงนี้ตรงนี้เข้าได้นั่งข้าง
เชื่อเชื่อทั้งคู่แล้วก็
เชียร์ทั้งคู่ป่ะ
อืมมันออกทั้งบนทั้งล่างได้บนทั้งล่างเลยมันออกสองอย่าง
อุ้ย พี่มาดู เจ็ดหนึ่งตรงๆเนี่ยเอ้า
หนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะ
อันนี้ของลูกสะใภ้แก อันนั้นของลูกชาย
ศูนย์ห้า
ลูกชายไม่เท่าไหร่หรอกเนาะเอา
หนึ่งผมเห็นเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะตัวบน
หนึ่งศูนย์ห้า
บนคือหนึ่งเลยนะ
หนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดนะเนาะตัวบนนะเนาะ
ล่างก็ศูนย์ ครับเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
เออเจ็ดศูนย์ห้าได้
ครับได้ตัวบน
โอ้โหดูตัวนี้ดิครับ
ตัวนี้เป็นเจ็ดหนึ่ง
ตรงเป๊ะเลย
เจ็ดหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เจ็ดมา
ตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลย
เห็นไหม
อันนี้ของ อันนี้ของลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ครับ
ลูกสะใภ้
ของลูกชาย
มีหลานน้อยบ่
ไม่มีครับ
เอ้า สมบัติก็ให้ลูกหมดเลยกัน
ครับ
โอ้ไม่มีหลานซ้ำ
มีคนเดียวมีอยู่คนเดียว <laughs> หลานไม่มี
เจ็ดหนึ่ง
หลานมีอยู่แต่เป็นหมา
ฮะ
<laughs> หลานเป็นหมา
<laughs> เอา
เขาเลี้ยงหมา
เอานะครับโอ้ เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยเด้อคำเงิน
มันต้องมีตัวข้างล่าง
เนาะ รุ่นตัวสุดท้ายเป็นเก้าเนาะ
มันจะออกตัวเก้าตี
มันจะออกตัวเก่าอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ออกตัวเก่าก็มาจะทิ้งตัวเก่าอืม
ก็หนึ่งเก้าบางเจ็ดหนึ่งเก้า
ถ้าหนึ่งเจ็ดเก้านี่ตัวเดิมเลยนะนี่ เจ็ดหนึ่งเก้าเนี่ย
มันออกมันออกล่างแล้วก็ไปออกบนเลยบัดนี้
เอาแล้วครับมีสิทธิ์มีสิทธิ์ตัวนี้นะครับเด้อชัดแจ๋วเลยครับ เอาดูตัวนี้ตัวหนึ่ง ไม่สี่ก็หนึ่งอาจารย์
ลองดูถ้าออกมาสีนี่สวยไม่มีที่ติเลย
จับปิงปอง
ตัวนี้เต้นได้เลย
นะครับ ตัวสีดำ สี่ยังไงก็สี่ สี่มาแน่นอน โอ้โหสวยมาก
สวยอยู่ชัดเดี๋ยวถ้าตัวนี้ก็
ชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋วเลยตัวนี้
แน่นอนอยู่
อ๋อยังไม่ออกเหรอ
ถ้ามาสีนี่สวยมากๆ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้ใกล้แล้วเนี่ยดู
เจ็ดสี่หนึ่ง
ดูกล้องก็ได้นี่ชัดแจ๋ว
มันมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งทำ
ชัด
เลยเนี่ย
ติด
แจ๋วเลยเนาะ หนึ่งก็มั้งนะครับ ไม่สี่หรอกหนึ่ง
ว่ามันหนึ่งทุกอันทำติดเลย
หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด
สี่
หนึ่ง หนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่เดียวซื้อง่ายกว่านี้นี่
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งนี่ดีอ่ะหนึ่งสี่
แหมดูเนี่ยเป็นเก้าไม่เป็นเนาะ
มันไม่สี่หรอก
หนึ่งจริงด้วย
เอาละ
เจ็ดเลย
เออ
ยังไงก็มาละหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
คุณตาจะเชื่อลูกลูกสะใภ้ลูกชาย
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ใครล่ะมีโชคกว่ากัน
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งก็รวมกันเป็นเจ็ดสอง
แม่น
นั่น <laughs> ตีเข้าเลขเราอย่างเดียวเลย
ตีของเขาอย่างเดียวเลย
ตีเข้าเลขเราอย่างเดียวเลยนะตาเนาะ
ออกตัวมันต้องออกตัวลงเหรอ
เก่งเจ็ดสอง
ตาเออตาเก่งเจ็ดสองไง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอืม
อ๋อ
ไม่แน่ไม่แน่
ชัดแจ๋วเลยเนาะ
โอ้เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ่า
นะตาเนาะ
สวย
ตีหนึ่งหนึ่งเป็นสองเนาะ อ้าวตีเข้าเลขเราเลยเจ็ดสอง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เอารวมกันซะวันนี้
ห้ามทิ้งนะครับเด้อ เอารวมกันเลย
เอาเลย
หนึ่งเนาะ
หนึ่งแน่นอน
หนึ่งแน่นอนนะครับเอา
หนึ่งแน่นอน
มันมาเด้อตาเด
หนึ่งแน่นอน้สา
อสาธุสาธุ
ธุ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ซื้อง่ายเถอะ
ซื้อง่ายเนาะ
มาก
ซื้อง่ายซื้อง่าย
เออไม่เปลืองเท่าไหร่ <laughs> ซื้อง่ายดี
โอ้ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เลขแบบนี้
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเด้อครับเด้อเอาหมานใครหมานมันเด้อครับเด้อ
ขอปู่เนี่ย
อ้าวนะครับสาธุสาธุโอ้มาจับลูกปิงปองได้เจ็ดห้าเลยครับเด้อเอาช่วยกันจับครับ เจนี่นะครับโอ้โหมือฮาอีกแล้วนะครับ
ของปู่โดยตรงเลย งวดนี้
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ก็ปู่ก็บอกให้มีเจ็ดติดไงอะไรก็ได้
ครับ เจ็ดใช่เจ็ดห้าเจ็ด
ขอให้มีเจ็ด
โอ้ขออีกตัวปะทำมันไม่
งั้นก็เจ็ดได้นั่นสี่สามนั่นรวมกันเป็นเจ็ดได้นั่น
อืม
ไม่เห็นมีเจ็ดเลย
แปด
เออแปด
ข้ามไปเอ้านะครับชัดๆแล้วนะครับเด้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดเอาสาธุสาธุ
โอ้ยเอาโอ้
ปูทุกคนเลยครับเด้องวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับ
อ่า